และนี่คือคามิว และนี่คือน้องบีและน้องโบเป็นพี่น้องกัน
Yeah, this color, this food.
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า และนี่คือคามิว เป็นแฟนของเอเอง มื้อนี้สิเป็น
ชื่ออะไรเกียวโคกล้วยเหรอ
ครั้งแรกมื้อแรกในชีวิตของนางที่นางจะนั่งซาเล้งเนาะจ้า
ชื่อยังก่อน โดลงมาโด ลงมา
ไปลงไป
ลงมา โดลงมา โอเค go อืม
Fantastic.
ไปไหวบ่น้องมันหนักใส่บ่ นักใส่ นักใส่ขับได้บ่เอาดีๆเด้ออย่าเร็วเด้อ
และนี่คือน้องบีและน้องโบเป็นพี่น้องกัน
เออ
เราสี่คนไปไหนไปกัน ตอนนี้เรากำลังจะนั่งซาเล้งไปนาเด้อจ้ะ ไปเบิ่งนาว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าคามิวนี่ยังบ่ทันได้เคยเห็นเนาะจ้ะ เป็นการไปเบิ่งนาครั้งแรกของนาง แล้วก็นางนี่มักต้นปาล์มแรงเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ถนนเส้นนี้เป็นถนนหลังหมู่บ้านเนาะจ้ะ เป็นถนนที่ เอ่อ เป็นทางมาสวนพอดีเลยพี่น้อง นี่ล่ะบ้านเกิดเมืองนอน <laughs> เป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> ถนนปูนซีเมนต์แต่ว่าเต็มไปด้วยขี้หินแห่นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงนาแล้วจ้ะ ทุกปีนี่พี่อ้ายกับพี่สาวเพิ่นสิเฮ็ดข้าวนาปรังเนาะจ้ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ นี่แหละจ้ะ โอ้ แปลนเจิกเวิกเลย ต้นปาล์มก็งามคักพี่น้อง แล้วทางนี้ก็สิเป็นไอ้สวนยางนำ อันนี้บ่แม่นอั่นนานาเอ้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นนาของยายที่แบบว่า อั่น เราเฮ็ดข้าวกินปลูกข้าวนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะ เฮ็ดแบ่งกัน
Aha.
ตามประสา คนอีสานบ้าน
Yeah, this color, this
เราน่ะจ้ะ
palm fruit.
นี่ อิ หยังก็ถ่ายเอาหมดพี่น้องฝรั่ง
Det gott eller? Kanel. Aha.
<laughs> ฝรั่งมักต้นปาล์มแรง มักคักมักแน่ เขาบ่เคยเห็นอิหยังจั่งซี้เนาะ
Aha. Palm oil. Aha.
อันนี้ก็เป็นอั่น
Color this river
เป็นอั่นแม่น้ำจ้ะ
Mm.
take the
เป็นห้วยลุมบอง เราเอิ้นห้วยลุมบอง เวลาเฮ็ดข้าวนาปรังนาปีก็ได้น้ำจากแม่น้ำนี่ล่ะจ้ะ
Yeah, it's beautiful.
Mm.
Mm. This is uh, uh
The water. Kanske.
grandmother brother land this.
Aha. Där.
Mm, this this side.
Mm.
This is grandmother. บ่เอบ่ลงดอกกินข้าวปลา
เรื่องมีอยู่ว่า นางบ่เคยขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนเลยเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกในชีวิตของนาง สงสัยเลือดสิพุ่งกระฉูดแบบอยากลองของหั้นนะ ว่าเจ้าของขับเป็นแล้ว ก็เลยบอกเอว่า เออเดี๋ยวฉันอั่นขี่มอเตอร์ไซค์เล่นก่อนเด้อแถวหมู่นี้ล่ะว่าซั้นว่า เราก็เออไปโลดบ่เป็นหยังซั้นเนาะ บัดทีนี้เอก็ท่าแล้วท่าอีกพี่น้องท่าจนว่าสิแลงเอา จนค่ำเนาะก็เลย เอ้าไปไสคือนานมาแท้บัดทีนี้ โทรศัพท์ก็โทรออกบ่ได้เนาะ เน็ตนางก็บ่มี เอาสิเฮ็ดจั่งใดน้อวะ บัดทีนี้จนว่าจนสิแลงพี่น้อง เห็นแต่ย่างตะเซาะตะเซาะหน้าเสียมาเนาะ เป็นอิหยังก็เลยถามว่า สารภาพเราบัดทีนี้ยกอั่นทุยกขาส้งขึ้นเลือดไหลสะสะ ข้างซ้ายนี่ว่าแม่นถลอกหมดพี่น้องเอ้ยเทิงเทิงหัวเข่าเทิงนิ้วเท้าเทิงอิหยังเนาะ หินเล็กๆน้อยๆก็เต็มหัวเข่าพี่น้อง พี่อ้ายก็เลยพาอั่นไปหาหมออยู่อนามัย เกือบมันบ่ยัง <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าก็เลยไปเอิ้นขวัญสู่ขวัญเอาเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยได้มาผูกแขนให้ก็ขอบคุณ อั่น เขาเจ้าหลายหลายเนาะจ้ะ ส่วนคู่กรณีที่ชนกันก็บ่รู้เลยว่าเป็นผู้ใดจ้าจนเท่าซุมื้อนี้ เพราะว่า อั่น คามิวว่าเขาสวมหมวกอีโม่งว่าซั้นว่าก็เลยบ่เห็นหน้าตาเขาเนาะจ้ะ เพิ่นนี่ก็ย้าน ย้านแม่เฒ่าด่าเนาะ อั่น เพราะว่ามอเตอร์ไซค์นี่ก็ถลอกหมดพี่น้อง <laughs> นางก็เลย อั่น พาแม่เฒ่านี่ไป อั่น ไปตลาดไปหาซื้อแนวกินของว่าซั้นว่าเป็นการไถ่โทษเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย งึดหลาย คลิปนี้จบแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์แล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า มาพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย